Cryoviva ธนาคารจัดเก็บสเต็มเซลล์มาตรฐานระดับโลก เดินหน้ายกระดับอุตสาหกรรมการแพทย์ของไทย สู่มาตรฐานระดับสากล ตอกย้ำความเชื่อมั่นในคุณภาพและมาตรฐาน การจัดเก็บด้วยการเป็นธนาคารจัดเก็บสเต็มเซลล์แห่งแรก และแห่งเดียวในไทย ที่ได้รับมาตรฐาน เอ เอ บี บี หรือสมาคมเพื่อความก้าวหน้า ด้านเลือดและชีวรักษาประเทศสหรัฐอเมริกา สาม สาขาได้แก่ การจัดเก็บเพาะเลี้ยงและการรับรองว่าเป็นแหล่งผลิตเซลล์ตั้งต้นที่มีคุณภาพเพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูง พร้อมเดินหน้าวิจัยและพัฒนาด้วยมาตรฐาน จี เอ็ม พี พี ไอ ซี เอส ภายในห้องปฏิบัติการที่ได้รับใบอนุญาตผลิตยาแผนปัจจุบันจากองค์การอาหารและยา นวัตกรรมนี้ยังจะสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศได้อย่างมหาศาล เนื่องจากคนทั่วโลกให้การยอมรับถึงคุณภาพของการบริการทางการแพทย์ของประเทศไทย
หลังจากที่เราก็ได้มุ่งมั่นในเรื่องของการพัฒนาห้องปฏิบัติการ แล้วก็ขยายมาในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา วันนี้เราก็ถือว่าเราถึงจุดสำเร็จภูมิใจที่ที่ได้แชร์ข้อมูลตรงนี้ เราได้พัฒนาไปถึงตรงไหน เพื่อที่จะทำตามสัญญาที่เรามีไว้กับลูกค้าของเรา ที่จะให้สเต็มเซลล์คุณภาพสูงสุดและปลอดภัยที่สุด คือเราเป็นสายใยรักสายใยชีวิตไปสู่เรื่องของธนาคารแห่งชีวิตก็คือ Bank of Life เราก็มองว่าเราเป็นจุดเริ่มต้นแห่งสเต็มเซลล์ที่จะมีการใช้ในการรักษา ก็คือไปสู่ Hope for Health เราก็ตั้งใจจะพัฒนาไปเรื่อยๆ จากการที่เป็นธนาคารสเต็มเซลล์มาสู่ห้องปฏิบัติการที่สามารถเพาะผลิตขยายสเต็มเซลล์ได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก้าวต่อไปของเราก็คือการมีส่วนร่วมในการรักษาโรคต่างๆ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ มาตรฐานคุณภาพต่างๆ ที่เรามีอยู่ในองค์กรของเราสำหรับการปฏิบัติการในห้องแลบทั้งหมดเนี่ยก็จะให้ความมั่นใจได้ในระดับที่ค่อนข้างสูง Cryoviva ก็เดินมาได้ไกล แล้วเราเองก็มีความมุ่งมั่นที่จะเดินต่อไป ที่จะหาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา เพื่อที่จะให้บริการกับประชาชนคนไทยแล้วก็ในภูมิภาค แล้วเรื่องของคุณภาพเราก็มุ่งมั่นว่าเราต้องเป็นที่หนึ่งค่ะ